เพราะว่าอาจจะกังวลว่าถ้ากลับไปล็อกดาวน์แบบแบบทั้งหมดเลยเหมือนครั้งที่แล้วเนี่ยก็อาจจะกระทบต่อเศรษฐกิจต่อปากท้องซึ่งบางคนบางทีก็อาจพูดติดตลกนะว่าโอ้ยมันไม่ตายเพราะโควิดแต่อาจจะตายเพราะเศรษฐกิจคือค้าขายไม่ได้ก็จะมีเสียงสะท้อนแบบนี้อยู่ในครั้งที่แล้วนะจำได้อยู่
อืม อืม ค่ะ อือฮึ ใช
ทีนี้
่
พูดถึงในเรื่องของนโยบายหรือว่าคำสั่งของส่วนกลางเนี่ยเราก็จะเห็นว่าในช่วงนี้ทางภาครัฐเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับแต่มีการ
ค่ะ อืม
ทำมาตรการเชิงรุกอย่างเช่นการลงพื้นที่ไปตรวจไปตรวจสอบว่ามีใครบ้างนะครับที่ติดเชื้อโควิดนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยผมจะพามาดูเรื่องนี้ครับก็เป็นเรื่องที่ทางเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยก็ตรวจเชิงรุกไปที่บริเวณถนนข้าวสารนะครับซึ่งสำหรับเรื่องนี้นะครับสำนักงานเขตพระนครเนี่ยก็ประสานนำรถพระราชทานตรวจเชิงรุกหาเชื้อโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ที่บริเวณถนนข้าวสารอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่พบว่าก่อนหน้านี้มีผู้ติดเชื้อเป็นพนักงานในสถานบันเทิงจำนวน สิบสอง คนครับก็ทำให้ในช่วงนี้เนี่ยถนนข้าวสารจากสถานที่ที่มันควรจะเป็นคึกคักมีคนไปท่องเที่ยวกันเยอะๆโดยเฉพาะในบรรยากาศสงกรานต์แบบนี้ตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเงียบเหงาเลยนะครับคุณแนทครับอืม
อืม อืม ใช่ค่ะ ก็ เอ่อ ภาพนี้นะถ่ายเองค่ะ เมื่อเช้าลงพื้นที่ไป
ครับ
ก็คือ
อืม ครับ
ไปรายงานบรรยากาศในช่วงสงกรานต์ที่ตรอกข้าวสารแหละ วันนี้เป็นวันที่สอง หากนับกันตั้งแต่เมื่อวาน
อืมอืม
คือภาพในแต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มันควรเป็นบรรยากาศในการที่ปะแป้งฉีดน้ำ ถือปืนยิงใส่กันสนุกสนาน
ชื่นมื่นเลยคึกคักเลย <chuckles>
ใช่ค่ะอย่างเราเนี่ยเวลาลงพื้นที่ไปทำข่าวเราต้องรายงานสด
ครับครับ
นักข่าวจะเป็นเหมือนเป้านิ่งเลยพี่เกม
ครับ อืมอ่ะคุณแนทก็ลงเหมือนกันใช่ไหม <chuckles>
คือจะมีคนเนี่ย ยิงน้ำลงเหมือนกันค่ะ ปีก่อนๆก็ลงก็ฉีดน้ำมาใส่เรา
ครับ
โดยเฉพาะเวลาเรารายงานอยู่เนี่ยจะฉีดเข้าปากบ้างล่ะ
ครับ
คือ คือแกล้งเล่นกันอะนะคะ
เขาเขา
ก็คือเป็น
เล็งเล็งมาเลยนะเออ
ใช่ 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 คือเราเป็นเป้านิ่งเลย แต่ปีนี้ไม่ใช่พี่เกมเนี่ยตามภาพเลยนะคะ
ครับมันเงียบมากเลยนะอืม
อันนี้เนี่ย เงียบมาก ที่เห็นคนคึกคักเนี่ยเขาไม่ได้มาเที่ยวไม่ได้มาอะไรนะ
อันนี้ ครับ
มาตรวจโควิดค่ะ
มาตรวจโควิดซึ่งเอ่อซึ่งวันนี้ที่คุณแนทตอนที่คุณแนทลงไปเนี่ยครับคือมีประชาชนมาตรวจกันเยอะไหม
เพราะว่า ใช่ ก็เยอะ คือโดยเฉพาะช่วงเที่ยงไปแล้ว
อืมอืม
มาช่วงบ่ายเนี่ยเยอะมาก คือแถวเนี่ย คือรถพระราชทานตรวจโควิดเนี่ยจะอยู่ตรงกลางของตรอกข้าวสารเลย ตรงบริเวณด้านหน้าธนาคารกรุงไทยนะคะ เช้าๆเนี่ยท้ายแถวไม่ยาวสั้นๆ
ครับ
ไม่กี่นาทีก็ได้ตรวจละ
อืมอืม
ก็คือรวมเวลาลงทะเบียนต้องสแกน
อืม
อ่า
ครับ
อัปเดตข้อมูลลงในแอปพลิเคชันน่ะนะคะ แป๊บเดียวได้ตรวจ แต่พอช่วงสายไปแล้ว ช่วงบ่ายแล้วเนี่ย ท้ายแถวยาวมาก ทีนี้หลายฝ่ายก็กังวลว่า
อืมอืมอืม
เอ๊ะ จากที่อาจจะไม่มีติดเพิ่ม เฮ้ย จะติดเพิ่มตอนตรวจโควิดหรือเปล่า แต่ประเด็นนี้นะคะ
เออ
ทางสาธารณสุข อ่า ทางสาธารณสุขแล้วก็เทศกิจก็พยายามจัดระเบียบ ก็คือเว้นระยะห่างตอนที่เริ่มต่อแถวก็โอเคค่ะ
อืม
ค่อนข้างที่จะจัดระเบียบได้ดี แล้วก็อากาศร้อนด้วย จริงๆเนี่ยตัวแนทเองก็เตรียมต่อแถวจะตรวจเหมือนกัน
เออ
แต่ก็ยังไม่ทันได้ตรวจค่ะ
แล้วได้ตรวจไหม?
ก็เลยไม่ไม่ทันได้ตรวจ
เออ
เพราะว่าระบบเนี่ยล่ม คือคนใช้งานเยอะระบบล่มก็เลยต้อง ต้องรีบกลับมาก่อน เดี๋ยวหาโอกาสไปตรวจ แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าตัวแนทไม่
อืมๆ
ไม่ใช่คนกลุ่มเสี่ยง ไม่ได้มีการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วย
ครับ ครับ
ก็เลย ก็เลยต้องดูแลตัวเองต่อไปค่ะ
อืม
แล้วก็ต้องให้เหมือนกับ
ครับ
คือให้ ให้ ให้คนที่อยู่ในพื้นที่ที่เขาเสี่ยง เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่เกมคือ
ตรวจก่อนเออ
ใช่ สาเหตุที่คนเนี่ยไปตรวจ แล้วก็ทางสำนักงานเขต แล้วก็สาธารณสุขเนี่ย ที่มีรถพระราชทานมา เนื่องจากก่อนหน้านี้นะ ตำรวจติดไปแล้วสี่
มันมีคนติด
นาย คือตำรวจ ใช่
ครับ
มีคนติดค่ะ
อืม ๆ
คือตำรวจสน.ชนะสงครามติดไป สี่ นาย แล้วก็
ครับ
คนในพื้นที่ที่เขาทำงานในสถานบันเทิง
อืม
สองร้านในนั้น
อีกสิบสอง
ติดไปแล้วใช่
อา
ติดไป สอง ราย ก็เลย
ครับ
อ่ะ ตรวจอีกรอบหนึ่งแล้วกัน เพื่อความ
อืม ๆ ครับ
สบายใจ แล้วก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวด้วยค่ะ
ครับ
อืม
คุณ Hat ครับ แล้วในจังหวะที่
ค่ะ
ลงพื้นที่เนี่ย แล้วเขาใช้ขั้นตอนนานไหมครับ สำหรับการที่ประชาชนจะเข้าไปตรวจ หาเชื้อโควิดเนี่ย ในต่อ หนึ่ง คนเนี่ย คือใช้เวลานานไหม เวลาต่อคิวนี่มันใช้เวลานานขนาดไหนกว่าที่คิวมันจะเดินไปได้ครับ
ก็ถ้าเป็นช่วงเช้าเนี่ยก็ประมาณทุกอย่างเลยนะคะ
อืม
กระบวนทุกกระบวนการเลยก็คือเนี่ยอย่างที่เห็นภาพอะนะคะ
ครับ
คนก็จะเข้าไปต่อคิว
อืม ๆ
ต่อคิว
ครับ
แล้วก็เขียนลงในเอก เอกสารแบบฟอร์มว่าขอตรวจโควิดนะคะ
อืม ๆ
แล้วก็สแกน สแกนเสร็จก็มากรอกข้อมูลในแอปพลิเคชัน แล้วก็รอตรวจ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมง แต่พอตอนบ่ายอะค่ะ
ครับ
พอคนเยอะขึ้นก็ไม่ใช่ละ
ไอ้ รไอ้ไอ้ระบบที่ว่าเนี่ยคือมันล่มใช่ไหม
ก็ต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมง
ไอ้ระบบที่ว่าเนี่ยคือมันล่มด้วย
มันร่ม ใช่มันร่ม
อ๋อ ก็เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคนะครับ
ใช่ค่ะก็เลยต้อง
แล้วทีนี้พอเข้าไปตรวจแล้วอะครับ
ค่ะ
ใช้เวลาในการรอผลนานไหม
อือฮึ
กว่าจะได้ผล?
เอ่อ การรอผลก็คือ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ ก็คือ หนึ่งถึงสองวันเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะ
อืมอืม อืมๆ
ส่งผลเข้ามาใน เอส เอ็ม เอส ของคนที่ไปตรวจ
ครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีคนในพื้นที่ ห้าร้อย คน แล้วก็ตำรวจในพื้นที่เขตพระนครทั้งหมดอีก
อืมๆ
หนึ่งร้อย คน ก็รวมเป็นหกร้อย
ครับ
คนค่ะ ที่ ที่ได้รับการตรวจในวันนี้ค่ะ
เออ อันนี้คือฟรีถูกไหม?
อือหือ ฟรีค่ะฟรี
ฟรีเนาะอ๋อเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็คือคนในพื้นที่ก็สบายใจได้ก็ไปตรวจไม่มีค่าใช้จ่ายและผลเนี่ยก็รอประมาณ หนึ่งถึงสอง วันจริงๆแล้วมันก็ใกล้ๆกับที่ผมเพิ่งไปตรวจมาเหมือนกันนะผมไปตรวจมาที่โรงพยาบาลเอกชนแต่ทีนี้ของผมอ่ะคุณแนทคุณผู้ชมคือรอคิวนานมากผมไปเนี่ยเอ่อ
ค่ะ อืม
ไปตอนเที่ยงๆมั้งกว่าจะได้เริ่มถึงคิวเราเนี่ยกว่าจะเริ่มตรวจนี่ก็ต้อง บ่ายสามโมงแล้วอะ คือรอนานเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ผลเนี่ยก็บอกว่าถ้าไม่ได้จ่ายแบบพิเศษอะถ้าไม่ได้แบบเร่งด่วนนะครับก็ใช้เวลาประมาณ
อืม
สามถึงสี่วันเลยนะนานกว่าอันนี้อีกแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเอาใช่แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเอาผลเนี่ยไปใช้เพื่อไปทำงานหรืออะไรแบบเนี้ยก็ต้องจ่ายแบบเร่งด่วน
โอ้ช้าค่ะ
จ่ายไปห้าพันนะ
อืม ห้าพันเลยเหรอคะต่อหนึ่งครั้งนะ
เออแพงอยู่นะใช่ใช่ห้าพัน
โอ้แพงแพง
อืมแล้วก็ได้แล้วก็ได้ผลมาวัน ไปตรวจที่ต่างว่าเมื่อวานวันนี้ก็ได้ผล
อืม
ก็วันเดียวก็เลยสงสัยคือใช่ไม่เป็นครับโชคดีไป <chuckles>
ผลเป็น ค่ะ